สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเยลลี่ลูกกระตากันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลย โอ้ยแกะไม่ออกอ่ะ ขอหยุดก่อนนะ มันแกะยากมากเลยอะทุกคน ตอนนี้แม่เรากำลังแกะอยู่นะคะทุกคน รอ นี่นะคะ เราก็แกะออกมาได้แล้วนะคะ นี่ แกะออกมา มันก็เป็นแบบเนี้ย <laughs> มันหนึบๆอะลองชิมกัน เปรี้ยว
เปรี้ยวมากเลยเหรอ
เปรี้ยว นี่ไส้สีแดง เปรี้ยวมากๆ แต่ก็อร่อยนะ อร่อย อร่อยแต่เปรี้ยวมากๆ <laughs> และนี่เราก็ บ๊ายบาย